พรบ่ขันละแม่ ทายดู นก สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง จะเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับผมเช้านี้ครับผม พอคนนกเขา Channel ครับผมฝากกดติดตามน้ำครับพี่น้อง ตบมาแล้วหนึ่งแต้มครับผมตบเด็กตบเด็ก <laughs> จะว่าบ่ขันล่ะครับนี่ล่ะ นกน้อยครับพี่น้อง หลายคอว่าได้ขึ้นอยู่ครับนกน้อยครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับโอ้แต่ว่าบ่ขันล่ะแม่ นกเขานี่แหละครับแต่ว่ามันยัง เป็นนกน้อยครับผม ตัวอยากได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะขันนี่พุ่นตัวน่ะ คู่อ่างซ้ำครับ เดี๋ยวลองง่ายตัวนี้ไปใส่ต้นพุ่นมั้ง ลายคอวันขึ้นอยู่พี่น้อง นกเขาเหรอครับแต่ว่าลูกมันครับลูกแก อ่ะ เอามาลูกเอาจะจวดจังหวัดดูจะจวดจะจวด ตบเด็กบ่ตบเด็กบ่ ตบเด็กเดี๋ยวปล่อยครับพี่น้อง ปล่อยนะครับมันใหญ่ครับ ไป แต้มแรก แต้มแรกเด็กหน่อยตบเด็กเด็กตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตามเมืองค้อนนาครับ เรียบร้อยแล้วครับบักลิ้วครับผม เก็บแต้มแรกมาได้แล้วครับบักลิ้วครับพี่น้อง สองสามหมายแล้วครับมันก็หมานครับผม เดี๋ยวลงไม่เบิ้งครับหมานแล้วครับ เก็บแต้มแรกมาแล้วครับบักลิ้วครับผม แต้มแรกแต้มแรกแหกหมานเดี๋ยวปลดอยู่รถครับ ได้หมองปลดพอดีเลยเอามาเบิ่งดู อืมบักลิ้วแต้มแรกครับเมื่อเช้านี่ก็บัก ยีท้าก็ได้ นกน้อยครับบ่ได้เก็บดอกตัวนั้นปล่อยแล้วครับ มา ว่าปากนกตัวนี้เข้ามา บินเข้าไปเหยียบเลย ตัวผู้ครับพี่น้อง มันมีนกเสียงใหญ่อยู่ตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่ ไปงามครับ สุดยอดครับตามแรกบักเลี้ยวมาแล้วครับผมตามต่อค้อนหนาครับผม เอาเอาปะเลี้ยวเอาปะเลี้ยว จัดการบ่ลูกเอา เอา ปากหน่อยๆมึง จิกตายอย่างเดียว <laughs> ว่าเอาแล้วครับโอเคครับผม มาแล้วมาแล้วสุดยอดครับ ขายโลเท่าไหร่พี่ไอ้ไทย
โลร้อย
โลร้อยอ่ะ
บ้านมีกำลังฮะ
อืม
เอาไปส่งให้เขา
โอ้อันนี้พอดีพี่ แจ๋วเลยเนี่ย หือ อันนั้นอ่อน <laughs> อันนั้นอ่อนไปหน่อยนึง เก็บตาลครับเก็บตาล เก็บลูกตาลครับ อันนั้นอ่อนไปหน่อยอันนี้อันนี้น่าจะพอดี
ผู้ใจดี ปอกตาลให้กินด้วย
อืม
เพื่อนอยู่ฝั่งนั้น
อืม
เห็นไหมดูวิธีเฉาะดิ
โอ้ไม่ใช่ของง่ายเฉาะตาลเนี่ยมันยาก
นี่ยังอ่อนไปหน่อย
ไม่วันนะ
อืม
อ่อน
นี่ยังอ่อนเหลือลูกลูกดำแล้วนะ
ทลายไม่ได้ทลายได้
อืม ลูกตาลนี่ โลละร้อยถือว่าไม่แพงครับผม <laughs> ดูดูคนมาเอานี่ เอา
มันไม่เห็นขั้ว
แต่มันโดนขั้วแล้วนะ มันโดนแล้วจ้ะมันโดนแล้ว ใกล้แล้ว พ่อไปช่วยดึงสิ
เฮ้ยเกี่ยวหักพอดี <laughs> เห็นมั้ยเนาะกล้องกันได เขาร่วมแล้วครับเอาเยอะไปเยอะอู้ยเกือบไปน้อยนึงครับ มีรุ่นแล้ว เข้าไปอีกแล้วครับบักดิ้น เอาสองตัวเลยครับบัดนี้เอา รุ่นเหยียบจักตัวป่ะครับ เอาลง โดด โดด โดดเลยลูก จั่ว เอาคู่ก่อน เอาให้คู่ก่อน เก็บได้บ่ครับค้อนนี่มึกดิ้น เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว สวยงามสวยงาม เก็บแต้มหนึงแล้วครับบักดิ้นก็ได้ โอ้ หูป้าไปหกไหล มาแล้วครับบักดิน ฮะ มาพี่ก็ได้พี่ เออชัดๆดูชัดๆหามาว่างก่อน อืม เดี๋ยวเด้อ มาแล้วมาแล้วบักดินเต็มแรกโอ้สวัสดีได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นกต้อยากครับ ฝนตกมื้อเช้านี่ก็ได้ เอาปลดกันครับ พอยากยากนกมึงนี่พี่น้องเอ้ย บักริ้วได้เต็มหนึ่ง เมื่อเช้าบอกกัน กีท่าก็ได้นกน้อยครับผมปล่อยไปแล้วล่ะตัวนั้นบ่ได้เอามาครับ แล้วก็บักดินเขาก็ได้แต้มหนึ่งนี่ บักริ้วกำลังเข่ากันอยู่พุ่นตะโดนแล้วบ่เหยียบไปเกียร์ตัวนั้นก็ได้ โอ้ผลยาก อืม โอเคปลดได้แล้วครับอืมผลแตกหมด นั่นแหละครับแต้มหนึ่งบักดินครับผม โอ้ยคู่กันอยู่พุ่น ถามมึงต่อข้อหนาครับพี่น้องให้เทียมมันอีกครับสุดยอดครับ กดติดตามได้เด้อครับคอคนนกเขา Channel ครับผม ขอบคุณครับ